มี10คะแนนให้เท่าไหร่ครับ
10 คะแนนเลยค่ะพี่นันใช่
อ๋อ 10คะแนนเต็มเลยคุณดนทำอาชีพอะไรนะครับ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายเนาะ
ใช่
ไฟแนนซ์ก็จัดค่อนข้างจะผ่านง่ายนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับแล้วกลับมาพบกับนันตรีอีซูซุครับ ด้านหลังผมนี้จะเป็นในส่วนของตัว MU-X ตัว Elegant Smart Option เนี่ยจะต่างกับตัว Active ตัวเริ่มต้นค่อนข้างจะเยอะ ลูกค้าเพิ่มส่วนต่างผมว่าเล่นตัวนี้คุ้มกว่า เนื่องจากตัวรถมีอะไรบ้างเรามาชมกันเลย อันดับแรกที่เราเห็นเลยครับ ตัวนี้จะมีในส่วนของตัวเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์หน้า 4 จุดแบบนี้ กระจังหน้าจะต่างกับตัว Active เริ่มต้นจะเป็นสีโครเมียม พร้อมกระจังหน้าสีเทาสวยๆแบบนี้ ส่วนของตัวต่อมาครับ การปัดน้ำฝน จะเป็นการแบบซ่อนนะครับ อยู่ข้างในนะครับ แบบนี้สวยๆเลยนะครับ คันนี้บอกตามตรงเลยว่ามีแต่งอะไรมาบ้าง คันนี้นะครับจะมีใส่ในส่วนของเบ้ามือจับนะครับ กันรอยแบบนี้เป็นโครเมียมทั้ง 4 ตัวนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวครอบโครเมียมที่หูกระจก ต่อมาครับ ฟิล์มขนาด 40-60% ครับแล้วมาต่อที่ภายในกันบ้างครับ ภายในคันนี้เนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ มาพร้อมเบาะหนังครับ เป็นนักกันตะคูเมกนะครับ ก็จะเป็นเบาะที่ ช่วยดูดซึมความร้อนให้หายเร็วขึ้นนะครับ ในส่วนของตัวนี้ที่มีการแต่งเพิ่มขึ้นมาครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวหน้าจอที่ลูกค้าขอ request นะครับ หน้าจอ Android ใหม่ พร้อมกับตัวจอเพดาน สวยๆแบบนี้ ครับตัวนี้เนี่ยในส่วนของตัวจอหน้าจอกับจอเพดานเนี่ย จะมีในส่วนของตัวฟังก์ชันกล้องบันทึกหน้ารถให้กล้องตัวนี้จะ อยู่ในส่วนของตัวหน้าจอสามารถเรียกดูได้ตามปกติ นะครับ ส่วนด้านหลังครับ ถ้าเป็นตัว Ultimate ไอตัว Elegant Smart ตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับ ก็จะมีในส่วนของฟังก์ชัน USB พร้อมกับตัว Plug In ที่อยู่กับตัวรถแบบนี้ มาให้เลยกลางจะเป็นแบบนี้ หน้าจอขนาด 12 นิ้วนะครับทำงานคู่กับตัวจอด้านหน้า สวยๆแบบนี้ราคาไม่แพงครับ ส่วนตัวด้านหลังก็จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าครับล้อแม็กของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเอกลักษณ์ขอบ 18 ของตัว MU-X Elegant Smart ตัวนี้ จะเห็นได้ว่าตัวด้านหลังครับ ก็จะใส่ในส่วนของพรม 6D นะครับ ใช้งานได้จริง สวยๆแบบนี้พับปรับใช้งานได้ นะครับ แล้วก็ ใส่ตัว กันรอยด้านท้ายมาให้ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปชมบทสัมภาษณ์ลูกค้าต่อนะครับ ว่ารถคันนี้รอคิวนานไหมออกรถเป็นอย่างไรจัดไฟแนนซ์เร็วไหมนะครับ เดี๋ยวพี่นันพาไปพบลูกค้าดีกว่า ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจุฑามาศแล้วก็คุณบักนะครับ ก็ จะสอบถามนิดนึงว่าเจอน้านันเนี่ยช่องทางไหน
ทาง Facebook อะค่ะ
Facebook Fanpage นะครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ติดต่อ ตัวนี้เนี่ย คุณดนทำอาชีพอะไรนะครับ
ค้าขายค่ะ
ค้าขายเนาะตัวค้าขายก็สามารถออกรถได้นะครับ
ใช่
ในส่วนของตัวรถเนี่ย ไฟแนนซ์ก็จัดค่อนข้างจะผ่านง่ายนะครับกี่วันครับเซ็นไฟแนนซ์
ค่ะ วันเสาร์ไฟแนนซ์ไปหาที่บ้านแล้ววันอาทิตย์หนูปิดกิจการวันจันทร์ไปก็ถ่ายรูปวันนั้นตอนเช้าวันอังคารทักหาพี่นันก็ว่าผ่านแล้ว
โอเคก็คือครับเราเซ็นไฟแนนซ์วันเสาร์นะครับแล้วก็
ใช่ ค่ะ
ไฟแนนซ์ส่งเรื่องวันจันทร์วันอังคารผลผ่าน
ไฟแนนซ์ไว้ ค่ะ ใช่
นะครับไฟแนนซ์ค่อนข้างจะผ่านง่ายนะครับ แล้วก็ รถตัวที่แต่งมาเนี่ยถูกใจไหมครับ
ถูกใจแล้วค่ะ
ถูกใจทุกอย่างเลยเนาะแล้วก็การบริการของผมเป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะดีดีเลยค่ะ
อธิบายตัวรถเป็นยังไงบ้าง
<laughs> อ่ะ
ถ้าเกิดมี10คะแนนให้เท่าไหร่ครับ
10 คะแนนเลยค่ะพี่นันโอเค
อ๋อ 10 คะแนนเต็มเลยเนาะโอเคครับ ผมจะได้แบบ ทำคลิปต่อๆไป แล้วก็อาจจะขออนุญาตลง YouTube นิดนึงนะครับ
<laughs> ได้ได้
แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะได้เก็บไว้เป็นดูไว้ต่อไปว่าเราเคยออกรถเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
นะครับ ก็สามารถดูจาก YouTube ได้นะครับหรืออาจจะดูในเพจก็ได้
ได้ ค่ะ
นะครับ ไปเตรียมตัวออกรถกันนะครับแล้วก็ถ่ายรูปส่งมอบก็หมดแหละ
ได้ ได้ค่ะ โอเค
ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจการส่งมอบรถ MU-X Elegant Smart คันนี้นะครับ เป็นเครื่อง 3.0 ที่ลูกค้ารอนะครับ ส่วนในส่วนของโปรโมชั่น ถ้าลูกค้าท่านใดอยากทราบโปรโมชั่น ติดต่อมาที่ Facebook Fanpage นันตรีอีซูซุหรือที่เบอร์ติดต่อ 0633656529 น้านันครับ แล้วก็น้องตีครับ เบอร์อะไรนะ
0615914616
โอเค
ผมไม่มีไลน์
ก็ จะเป็นในส่วนของตัวโปรโมชั่นต่างๆนะครับ แล้วก็การดูแลการบริการนั้นจะพยายามทำให้ครบทุกคลิปนะครับ แล้วก็เพื่อให้ลูกค้าเนี่ย เกิดความประทับใจให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็ขอฝากคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ